ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพดิน จุลินทรีย์ชนิดน้ำตราม้าคู่ ตัวช่วยเด็ดเคล็ดลับเกษตรกร ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพดิน จุลินทรีย์ชนิดน้ำตราม้าคู่ แก้ปัญหาจากตอซังและการเผา มีเชื้อนิโคเดียตัวหลักในการย่อยสลายฟางข้าว มียูคาริโอตที่ช่วยในการย่อยสลายข้าวดีด ข้าวเด้ง และวัชพืช ทำให้ดินร่วน เรียบเนียน ไถง่าย ช่วยเพิ่มสารอินทรีย์ให้แก่ดินและพืช เหมาะสำหรับข้าวนาปี ข้าวนาปรัง พืชไร่ และการหมักมูลสัตว์ ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพดิน จุลินทรีย์ชนิดน้ำตราม้าคู่ ช่วยย่อยสลายฟาง หญ้า ข้าวดีด ข้าวเด้ง และวัชพืช ทำให้ดินนิ่ม เรียบ ร่วน